กราฟขาลงนะครับน้องๆหลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับ หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final ข้างล่างมีแรงซื้อแต่ภาพรวมเป็นขาลงนะถ้ายกขึ้นไปนี่จะดีมากนะครับ ข้างล่างมีแรงซื้อ ข้างบนมีแรงขาย แท่งนี้เป็น The Final แล้วกราฟเป็นขาลงถ้าดีดขึ้นมาในโซนของแรงเทขายตรงนี้จะดีมากครับ อ่ะไม่ขึ้นนะครับดุกดิกอยู่ก็เข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับอ่ะ ว่ากันไปนะครับ จะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆ จะเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์ อ่ะหลังแท่งนี้พี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ buy นะครับอินดีไออิน จะเข้าออเดอร์ sell indicator มันผิดปกติ นะครับมันเป็นเทรนขาลงค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว นะครับแล้วอินดี indicator ขึ้นมาเกิด Divergent กับทุกตำแหน่งเลยนะครับ อ่ะพี่อัยกดเข้า Order Sell นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนว trend line ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตั้งใจจะกด sell อยู่แล้วนะครับออเดอร์นี้ยังไงก็ต้องกด sell นะครับ เทรนขาลงนะครับ indicator พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ เกิด Divergent กับ กับทุกทุกตำแหน่งเลย นะครับไม่มีเหตุผลที่จะไม่กดออเดอร์นะฮะออเดอร์นี้นะครับขึ้นไปชนแนว trend line ด้วยนะครับกดเข้าออเดอร์ sell ไป ก็น่าจะปิดบวกสวยๆนะครับบวกมาประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ เข้าออเดอร์นี้ไปอีกก็น่าจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ โอเค สวยงามนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆลากันที่หนึ่งออเดอร์ใครต้องการที่จะเรียนรู้นะครับทักหาพี่อัยนะครับ win สวยๆครับลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ